เออพี่โอ
หืม
พี่โอจะเป็นหัวตี้ทำไมวะในเมื่อพี่โอจะไม่พูดที่อะไรเลยครับ เอ้ย
โอ้ทำอะไรก็ผิด
ทีมมันต้องมีอันนี้ปะ sniper ใช่ไหมพี่โอ
อืมมั้ง
ผมเล่น snipe เองเดี๋ยวนี้แล้วผมว่า
เล่นทนายเดี๋ยวผมเล่นสไตล์ถือใบสั่นก็ได้นะ
<laughs>
<laughs>
พี่อยู่ลำเดียวผมปะ
เออ
ใช่เหรอ พี่ผมกดเป็นที่นั่งได้ปะ
หน้ามีรถนะ
แน่ยิงหัวว่ะพี่เปิดสักราชเลย หน้าสองหัว โอ้โอเค ขอบคุณครับ มีรถยิงมี LU อยู่นะระวังด้วยนะฮะ
Better check the surroundings first.
โอ้
เอ้า
ผมซูมไม่เจอเลย
This objective could make or break the battle. Take it!
มีรถซิ่งอ่ะ
Enemy key objective is under our control.
ฮ่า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 
Continue the attack.
พี่รถ มีรถคันหนึ่งนะ
Empty vehicle right there! Watch out!
ขับได้ ผมซื้อมาให้พี่เองแหละ
ที่เหลือเหลือ21นะ
ผมซื้อมาให้พี่เองแหละ
จนกำแพงก็ระเบิดแล้วมั้ง
ไม่ระเบิดพี่21วู้
โอ้ thank you ฟ้า
เปรต
สไนบนเขาเต็มเลยครับ
ไม่ไหวพี่ไม่ไหวผมโดนยิง
น่า จะมาวัดกับแทน โอ้ขอโทษขอโทษ เอ้ยเชี่ยไม่โดนหัว ไม่ได้กินหรอก เอ้ยเชี่ย โดนวาสนายิงไปแล้วครับ อ่า เชี่ยกระสุนผมหมดไปแล้วก่อน
Thank you.
แป๊บนึงเดี๋ยวไป
มีเพื่อนอยู่พี่ มีชุบให้ละ
High threat enemy units marked. Eliminate them at all costs.
คูณ3เหนือคูณ1ครับ
Trust me, I won't miss a beat.
5 เวน <laughs> ยิงจะไหนไม่โดนก็ยิงธนูไปครับ น่ะ น่า พี่โออยู่ในเอหรอ
ยิงไข่กันวะ โอ้มันออกไปสองคนเนี่ยน่าสงสารจัง
Watch out for ambushes!
26,000เลยวะนุกควยเลยกูแพงไป
โอ้สามตัวเลย วันนี้แทนมากับดวงว่ะ
อยาก
ที่หนึ่งมันยึดอยู่ป่ะพี่
ผมก็ยืนอยู่หน้าธงไง
ไม่แบบมันมีแบบสีแดงเหยียบอยู่ไหมไม่มีใช่
ไม่มีอ่ะ
โอเค
Got one!
Strategic beacon ready to deploy.
มันเข้าไม่ได้เฉย เล็งไม่ตรงเลย โอเค ชิวเลย
Many thanks.
เฮ้ยขอบคุณครับ เก็บกระสุนหมด โอ้ เดี๋ยวมายิงฝั่งนี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวโอเค เรียบร้อย ชิวชิวชิวครับ พลานมองพลานมอง
ไม่มีหมอเลยวะคนลาออกจากหมอหมดแล้วบอก
เออ พี่ว่าไงนะ
คนลาออกจากการเป็นหมอหมดแล้วเหรอ
เออไม่ดีพี่
เหลือหมอเหลือหมอแค่ หนึ่งสองสามคนเนี่ยสักที
โอ้ชิตผมโดนวาสนาแล้วครับ ผมกับวาสนา2 ต่อ 2มีคนตั้งแล้วเหรอ
Strategic beacon deployed.
เชื่อ เอ้ยเปียวขึ้นไปไหนครับ อย่าตายนะ
มีแต่คนเรียกหาหมอไม่เคยถามหมอเลยว่าหมออยู่ดีไหม
ทำไมมันมาตั้งอย่างเงี้ย
เป็นบีคอนที่เกิดได้ช้ามาก
On the left, bro, on the left.
Strategic beacon ready to deploy.
เฉยผมจะเอามีดเหลา สับเป็นมีดแล้วเมื่อกี้
Thank you.
เว้ยเอ้ย
Strategic beacon deployed.
ลอยตะลิง ลอยตะลิง ลอยตะลิงกิ้งกิ้ง ตั้งเฮียอะไรอยู่ตรงนู้นขี้เกียจวิ่ง
ชิคดาวเกิดไวหน่อยปักเกี่ยวแล้ว ลาปิชลาปิช
ชิวเลยเกมนี้โอ้ยไม่มีด่านไหนชิวเท่านี้มาก่อน
Artillery barrage incoming.
Say hi to YouTube เลยครับ นี่อยู่ไหนครับพี่
GG.
ตายละ
Copy. Vehicle drop to designated location.
มันไม่เล่นแล้วอ่ะมันออกเกมไปแล้วเหรอ
หนอกตั้งนานแล้วสองคนนั้นนะ เวกูยังดวงซวยโดน artillery barrage
ผมก็โดน มันอยู่ข้างล่างกัน
นี่มันแย่งชุบน้องฉัน
Strategic beacon deployed.
ผมเพิ่งรู้ว่า R93 ผมไม่ยัง เวลไม่ เต็ม
Roger that. Artillery barrage incoming. Smoke screen incoming.
นี่เลยวะ smoke หมอมันดับไฟไม่ได้แต่ smoke assault ดับไฟได้
เหรอไม่รู้เลย
smoke เหมือนกัน smoke assault น่าจะแรงกว่า
กดให้มันหน่อย
ไม่หาย
เออมันหาย
ใช่ทีมเองอยู่